โอ้โห ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่ออีกแล้วครับ ในชมรมยังกลมกล่อมและยังหวานเจี๊ยบอีกเช่นเคยครับ ต้องบอกไว้เลยว่าชื่อนี้การันตีกระเป๋าตุงครับ หากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจแนวทางฟุตบอล หรืออยากได้มากกว่าหน้าช่องที่ผมได้จัดได้คัดให้ครับ ง่ายๆครับรายละเอียดอยู่ใต้โปรไฟล์ครับพี่ชายลองเปิดใจเข้าไปดูผลงานของผมได้เลยครับ รับรองครับว่ายังสุดจัดประหลัดบอกอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็มาจัดมาคัดให้อีกแล้วครับ ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจกดบันทึกคลิปไว้เพื่อเป็นข้อมูลดีๆ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ขึ้นรถตามมาอีกเสียงหนึ่งเลยครับ วันนี้ผมก็มีมาจัดมาคัดให้อีกเช่นเคยครับ อยากรู้ไปดูกันเลยครับพี่ชายครับ งั้นเราไปดูกันที่คู่แรกที่ผมได้หยิบยกมาฝากในค่ำคืนนี้ครับศึกยูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศครับ วันนี้คิกออฟในเวลาตีสองตรงครับ ระหว่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด วันนี้เปิดบ้านเปิดสนามต้อนรับเจอกับแมนยูไนเต็ดเสร็จทุกรายอยู่อันดับที่ สิบหก ครับ ไปดูฟอร์มการเล่นและผลงานของเขาทั้ง สอง ทีมก็ถือว่าเป็นอีกคู่ที่สูสีและมันในสนามแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ครับไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดที่ผ่านมาสเปอร์แพ้ไปแล้ว สอง นัดติดๆครับวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นเกมที่หนักใจพอสมควรครับสำหรับสเปอร์ครับเพราะฟอร์มการเล่นก็ถือว่าสะดุดหยุดไปบ้างครับไม่ว่าจะด้านของตัวผู้เล่นหลักๆที่บาดเจ็บครับยังค้างสต็อกอยู่สำหรับค่ำคืนนี้ครับไปดูฟอร์มการเล่นฝั่งแมนยูไนเต็ดเสร็จทุกรายครับฟอร์มการเล่นของเขาก็ถือว่าดูดียังบูสู้ได้อย่างสะใจแม้ว่าผลงานของเขาจะผีเข้าผีออกขึ้นขึ้นลงลงก็ตามครับแต่วันนี้ผมขอเชื่อใจไปทางแมนยูบูสะใจอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นบรูโน่เฟร์นันเดสครับน่าจะสร้างสีสันในงานในค่ำคืนนี้ครับน่าจะเป็นพระเอกในงานของค่ำคืนนี้ด้วยครับจะอย่างไรก็ตามวันนี้แฟนผีไม่ควรพลาดครับจากกระแสวงในไหลมองว่าทางแมนยูบูกระจายอย่างแน่นอนครับวันนี้เลยขอเชื่อใจไปทางแมนยูไนเต็ดครับ เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจที่ผมได้หยิบยกมาฝากให้ค่ำคืนนี้ครับระหว่างอินเวสครับวันนี้จะเปิดถิ่นฐานเปิดสนามต้อนรับเจอกับคูพีเอสครับไปดูฟอร์มการเล่นและผลงานก่อนลงสนามของทางเจ้าบ้านมาเลยครับห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาก็ถือว่าแพ้ให้กับอินเตอร์ตูคูมาหนึ่งประตูต่อสามครับแล้ววันนี้ยังเปิดถิ่นฐานต้อนรับฟอร์มที่แข็งแกร่งมากเลยอย่างคูพีเอสครับห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาเขาทำผลงานเป็นกอบเป็นกำครับโคตรจะดุโคตรจะอันตรายเลยสำหรับค่ำคืนนี้ครับการผลิตสกอร์ของทีมเยือนก็ถือว่าสูงแล้ววันนี้ยังบวกกับแรงจูงใจศักยภาพของทีมมาตรฐานของทีมจากประสบการณ์หลายๆมุมเชื่อผมเชื่อว่าชั่วโมงนี้น่าจะติดเทอร์โบโชว์ผลงานซัดด้วยความเด็ดขาดอย่างแน่นอนครับวันนี้เลยขอเชื่อใจไปทางคูพีเอสเด็ดขาดที่สุดครับเป็นอีกคู่ที่น่าสนใจที่ผมได้หยิบยกมาฝากในค่ำคืนนี้อีกแล้วครับระหว่าง ที พี เอส ครับวันนี้จะเปิดบ้านเปิดสนามต้อนรับเจอกับลาติบอกไว้เลยค่ำคืนนี้ลาก่อนแน่นอนครับเพราะผลงานการเล่นของฝั่งทีมเจ้าบ้านโคตรจะดุโคตรจะโหดเลยก็ว่าได้ถ้านับจาก สิบ เกมหลังสุดที่ผ่านมาชนะไปแล้ว เจ็ด ครับเสมอ หนึ่ง โอ้โหก็ถือว่าคุณภาพของทีมฟอร์มของทีมผลงานของทีมถือว่าเหนือชั้นและเด็ดขาดมากที่สุดครับแล้ววันนี้ยังเปิดบ้านต้อนรับเจอกับลาติที่มีผลงานเป็นรองอย่างมากครับจากกระแสวงในไหลมองว่าทางฝั่งเจ้าบ้านดูดีมีราคาน่าจะเป็นพระเอกในสนามของค่ำคืนนี้ครับไม่จำเป็นต้องลงสนามก็ถือว่า ถูกกำหนดมาให้เป็นผู้ชนะในค่ำคืนนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วครับ สาม คู่ที่ผมได้หยิบยกมาฝากในค่ำคืนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นแมนยูไนเต็ดเสร็จทุกรายครับ คู่ที่สอง คู่ พี เอส คู่ที่สาม ก็ ที พี เอส เด็ดขาดจริงๆครับ หากใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรืออยากได้มากกว่าหน้าช่องที่ผมได้จัดวางไว้ครับ ง่ายๆแล้วครับใต้โปรไฟล์มีรายละเอียดครับพี่ชาย ลองเปิดใจเข้ามาดูผลงานของผมก่อนก็ได้ครับ แล้วขึ้นรถตามมาอีกเสียงเลยครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนดูบอลกันอย่างมีความสุขและสนุกไปกับผลงานที่ผมได้จัดวางไว้ด้วยนะครับ มันหมานคือเก่าเด้อสวัสดีครับ